ขอบคุณมากครับต่อไปก็เชิญคุณเกียรติชาย ไมตรีวงษ์ครับ
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับ กับผมนายเกียรติชาย ไมตรีวงษ์ วุฒิสมาชิกจากจังหวัดสมุทรปราการ กลุ่มสิ่งแวดล้อมและพลังงาน กับผมขออนุญาตอภิปรายสนับสนุน และตั้งข้อสังเกตนะครับต่อไทย อี ยู พี ซี เอ ฉบับนี้นะครับในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งแวดล้อมและก็การเปลี่ยนแปลงสีเขียว ที่ในความตกลงอันนี้เนี่ยนะครับเราจะเน้นความร่วมมือ ที่จะรับมือกับภัยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการรักษาสิ่งแวดล้อม และธรรมชาติ ทรัพยากรธรรมชาติของโลกนะครับซึ่งเรา เข้าใจว่าทั้งโลกเราเนี่ยก็เน้นเรื่องนี้และ ก่อนสัญญา ทุกคนก็อยากจะรู้ว่าเรื่องนี้เรามีการปฏิบัติอย่างไรซึ่งรายรายรายละเอียดเนี่ยจะอยู่ในข้อสามสิบแปดกับสามสิบเก้าของกรอบข้อตกลงนี้นะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ในกรอบข้อตกลงนี้เนี่ย ให้ความสำคัญอย่างมากนะครับแล้วก็ระบุชัดเจนนะครับว่า อี ยู กับไทยเนี่ย จะยอมรับ ว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยมันเป็นภัยคุกคามต่อมนุษยชาติที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับที่ที่กำลังหวังว่าลูกเราจะอยู่ต่อและ ส่งเสริมความยั่งยืนนะครับเพื่อสร้างความเข้มแข็ง ร่วมกันนะครับในโลก โดยเฉพาะ อี ยู กับเราเพื่อจะรับมือกับภัยและความเสี่ยงนี้ ซึ่งในความจริงประเทศไทยเนี่ยนะครับในการประชุมขอบยี่สิบหกที่กรุงกลาสโกว์เนี่ยเราได้มีการประกาศเจตนารมณ์นะครับของเราว่าเราจะร่วมที่จะทำเรื่องนี้นะครับโดยตั้งเป้าที่จะไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนในปีสองพันห้าสิบ แล้วก็ จะลดแก๊สเรือนกระจกในทุกชนิดให้ได้ภายในสองพันหกสิบห้าซึ่งการประกาศเจตนารมณ์อันนี้เองเนี่ยก็ ทำให้ประเทศไทยได้รับความยอมรับในระดับหนึ่ง แต่ในการประกาศคราวนั้นนะครับเราได้มีข้อแม้เหมือนกันนะครับว่าการจะบรรลุเป้าหมายดังกล่าวเนี่ย เราจำเป็นจะต้องได้รับความร่วมมือจากนานาชาติ อย่างเข้มแข็ง และตัว อี ยู P ไทย อี ยู พี ซี เอ ฉบับนี้นะครับก็มีส่วนร่วมอย่างมากนะครับที่ทำให้เกิดแนวทางความร่วมมือ ที่จะเป็นประโยชน์ในการที่ เราจะบรรลุเป้าหมายอันนี้โดยได้ประโยชน์นะครับประเด็นสำคัญที่ ที่มีการระบุชัดเจนนะครับในความร่วมมือเนี่ยอันที่หนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องการเพิ่มขีดความสามารถ และศักยภาพของบุคลากร จริงๆในเรื่องนี้คนไทยเนี่ยมีความรู้เรื่องนี้ไม่มากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีประเด็นที่เราร่วมมือกันในการพัฒนาศักยภาพของคนเพื่อให้เข้าใจและมีความเชี่ยวชาญในการจัดการไม่ว่าจะเป็นการวางนโยบายกำหนดมาตรฐานทำแผนปฏิบัติการทำรายงานในรูปแบบต่างๆที่สอดรับกับสากล อันนี้จำเป็นจะต้องมีการร่วมมือครับ ในเรื่องเรื่องคน เรื่องที่สองเนี่ยสำคัญมากเลยคือว่าไอ้พวกนี้ไม่เกิดหรอกครับ ถ้าไม่มีการปรึกษาหารือในเรื่องเงินนะที่เรียกว่า finance support ต่างๆ กลไก การสนับสนุนทางด้านการเงิน ซึ่งเรื่องนี้ลึกๆจริงๆเนี่ยประเทศเราเนี่ยจำเป็นจะต้องได้รับการสนับสนุนทางด้านการเงิน เพราะทั่วโลกเนี่ยมีกองทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Climate Action Fund ในรูปแบบต่างๆ หรือจะเป็น Adaptation Fund เราจำเป็นจะต้องมี การสนับสนุนตัวนี้ ถ้าเราสามารถใช้ประโยชน์จาก ข้อตกลงนี้ทำให้เราได้การสนับสนุนด้านการเงินในทุกรูปแบบ นะครับ อันนี้รวมถึงเรื่องการลงทุนด้วย ในการสนับสนุนในเรื่องของการให้เปล่าด้วย ก็จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทย ประการที่สามและก็เป็นการสำคัญมากอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ การร่วมมือ ในส่วนของการวิจัยและพัฒนาหรือการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับ ที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับการลดแก๊สเรือนกระจก ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่สำหรับเราและเป็นการลงทุนที่มีต้นทุนครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะบูรณาการและเรียนรู้ระหว่างกันได้ ก็จะเป็นประโยชน์ ยกตัวอย่างนะครับ ประเทศไทยเนี่ยจำเป็นต้องใช้แก๊สธรรมชาติ ต้องใช้พลังงานที่เป็นฟอสซิลอยู่ระดับหนึ่ง เทคโนโลยีหนึ่งที่จะต้อง พิจารณานำมาใช้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของเราเนี่ยคือเทคโนโลยีที่จะกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์จากการเผาไหม้พวกพลังงานฟอสซิล เช่นแก๊สธรรมชาติถ่านหินหรือน้ำมันเนี่ย ให้กักเก็บไว้ในอ่าวไทยของเราได้ เรื่องนี้เราได้มีการศึกษานะครับ และคิดว่าถ้าเกิดเรามีการร่วมมือเนี่ยเทคโนโลยีนี้ก็อาจจะถูกถ่ายทอดและเป็น งานใหม่และการลงทุนใหม่ของประเทศไทยเป็นต้น นอกจากนั้นก็จะมีเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการผลิตไฟฟ้าสะอาด ที่ มีการปล่อยคาร์บอนในระดับต่ำหรือมีการไม่ปลดปล่อยคาร์บอนในรูปแบบต่างๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้การลงทุนของต่างประเทศเนี่ยก็เรียกร้องที่จะ แสวงหาพื้นที่ที่มีพลังงานไฟฟ้าสะอาดกันทั้งนั้นนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ถ้าเรามีการร่วมมือเนี่ยเราก็จะได้ประโยชน์จากการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากกรอบอันนี้ นอกจากนั้นเนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรนะครับ เชื้อเพลิงชีวภาพชีวมวลในรูปแบบต่างๆ เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร ขณะเดียวกันก็สามารถพัฒนาไปเป็นพลังงาน หรือเป็นผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่ได้เนี่ยจากเทคโนโลยีที่ อี ยู ได้มีการทำสามารถร่วมไม้ร่วมมือที่จะทำเรื่องนี้ได้ และอีกประการหนึ่งที่เรากำลังผลักดันมากก็คือเรื่องของเทคโนโลยีการผลิตไฟฟ้าจากแสงแดด นะครับ จากลมจากความร้อนใต้พิภพจากน้ำเป็นต้น พวกนี้เนี่ย อี ยู มีประสบการณ์มาก ถ้าเราได้มีการเอื้อเอื้อประโยชน์ในการที่จะเรียนรู้แล้วก็ถ่ายทอด อันนี้เราก็คงต้องการการสนับสนุนต่างๆ สามประเด็น ซึ่งสามเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่เป็นเงื่อนไขสำคัญในการที่จะบรรลุเป้าหมาย ขณะเดียวกันเนี่ยจะต้องสร้างโอกาสใหม่ให้กับคนไทยด้วย ท่านประธานครับนอกจาก ความร่วมมือที่จะช่วยลดแก๊สเรือนกระจก แล้วนำไปสู่การลดผลกระทบ การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของของโลกและประเทศไทยจะเห็นว่าประเทศไทยวันนี้นะทางภาคเหนือที่เจอภัยพิบัติวันนี้เนี่ยก็เกิดจากภัยตัวนี้แหละครับ ถ้าเราไม่ร่วมกัน แล้วก็เอาประโยชน์จากการ ที่จะร่วมมือกับ อี ยู เนี่ย เราก็จะ เผชิญกับปัญหานี้อย่างลำพังนะครับนอกจากนั้นเนี่ยครับในตัวความร่วมมือตัวนี้เนี่ยมันมีประเด็นเหมือนกันใน อี ยู เองเนี่ยมีมาตรการกีดกันการค้า ที่กระทบต่อเรา นะครับที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของที่เรียกว่ามาตรการ Carbon Border Adjustment หรือว่าเรียกว่า ซี แบม ก็ได้นะครับซึ่งเป็นมาตรการเก็บภาษีคาร์บอนนะครับข้ามแดนในกรณีที่ประเทศเราไม่มีกฎหมายในการที่จะเก็บหรือจัดการกับผู้ผลิตที่ปล่อยแก๊สเรือนกระจกในระดับสูงเทียบเท่ากับที่ อี ยู ใน อี ยู เองเนี่ยสมาคมการผลิตของเขาเนี่ยก็ปกป้องการผลิตของเขาเพราะเขาเสียภาษีเขามีค่าใช้จ่ายสูงเขาก็เลยปกป้องว่าผู้ที่ส่งออกและไม่มีมาตรการกฎหมายแบบเขาเนี่ยจะต้องมาเสียภาษีเขาซึ่งเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องสำคัญมากซึ่งจะมีผลใน หกเก้า ส่งผลต่อผลิตภัณฑ์หลายตัวนะครับก็จะเป็นปูนซีเมนต์เหล็กอลูมิเนียมปุ๋ยพลังงานแล้วก็ไฮโดรเจนแต่ที่กระทบเรามากคือเหล็กอลูมิเนียมนะครับและคิดว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะเพิ่มตัว บังคับขึ้นมาเรื่อยๆสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขาทำกับทุกประเทศครับถ้าเราปรับตัวไม่ทันเราก็จะยุ่งเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องใช้กรอบ พี ซี เอ อันนี้นะครับเพื่อทำให้เราเนี่ยมีความพร้อมในการที่จะรับมือตัวนี้อย่างเป็นธรรมและต้องเจรจาครับเพื่อลดผลกระทบของผู้ผลิตของเราอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการประเมินตัวการปล่อยของผลิตภัณฑ์แต่ละชนิดต่อแต่ละยูนิตจำเป็นจะต้องทำอย่าง ก้าวหน้านะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ถ้าเรามี พี ซี เอ ฉบับนี้นะครับมันจะช่วยได้นอกจากนั้นมีใครหลายมีสสหลายท่านพูดถึงเรื่องของ อี ยู ดี อาร์ นะครับเรื่องนี้เนี่ยก็เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์อีกเจ็ดตัวนะครับที่เราส่งออกไปแล้วเกี่ยวข้องกับการตัดไม้ทำลายป่าถ้าเราอาศัย พี ซี เอ ฉบับนี้ในการที่จะเจรจานะครับว่าวิธีประเมินสินค้าต่างๆอย่างเป็นธรรมและไม่เสียเปรียบกับผู้ผลิตและเกษตรกรของเรา นะครับเราจะต้องบูรณาการและร่วมไม้ร่วมมือกับเขานะครับเป็นอย่างดีซึ่งไม่ใช่หมายความว่าจะสยบยอมนะครับแต่จะต้องเจรจาอย่างชาญฉลาดเพื่อให้เราไม่เสียเปรียบก็สุดท้ายนี้นะครับผมสนับสนุนนะครับกรอบข้อตกลงตัวนี้นะครับ พี ซี เอ ฉบับนี้แน่นอนชั่งน้ำหนักแล้วมีผลดีมากกว่าผลเสียแต่เมื่อลงนามแล้วเราจำเป็นจะต้องบูรณาการกันทุกภาคส่วนนะครับทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องที่เกี่ยวข้องกับงานในแต่ละประเด็นเนี่ยจำเป็นต้องบูรณาการกันเพื่ออย่าอย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไปเราจะต้องมีการตอบรับเชิงรุกหลายเรื่องจะต้องสร้างกฎหมายขึ้นมาเพื่อจะให้สอดรับนะครับก็สุดท้ายขอสนับสนุนครับขอบคุณครับ